มีใครเป็นบ้างที่รู้สึกว่าไม่มีแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักเลย ไม่มีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายเลย สำหรับคลิปนี้นะครับโค้ชจะมาบอกวิธีในการแก้ปัญหาสำหรับ คนที่ขาดแรงบันดาลใจนะครับ ถ้าอยากรู้แล้วว่าทำยังไงมาฟังกันเลยครับ และที่สำคัญฟังให้จบด้วยนะ ห้ามกดปิดไปก่อนล่ะ
Let's go. Oh, yeah. Let's get it. Cold in the cut, your cut stuck up, give it up. Wasn't enough, the cuffs left blood thin enough, I gotta go. Told you I gotta go. Running away from your drama, always put on a show. And I'm gonna leave now, I believe now everything that my friends say, giving me doubt.
เทคนิคแรกเลยนะครับในการทำให้คุณไม่ขาดแรงบันดาลใจในการลดน้ำหนักหรือว่าออกกำลังกายเนี่ยก็คือคุณต้องกำหนดเป้าหมายให้ชัดเจนครับว่าเป้าหมายของคุณคืออะไรนะครับก็คือตอนที่คุณรูปร่างดีแล้วอ่ะมีร่อง11มีซิกแพคแล้วคุณอยากมีชีวิตแบบไหนคือกินได้ทุกอย่างไหมหรือว่าต้องกินแต่น้ำมันอย่างเดียว หรือว่าต้องอดอาหารด้วย หรือว่ากินแป้งไม่ได้เลยกินแป้งได้นิดเดียวนะครับหรือว่าออกกำลังกายเนี่ยออกแค่ไหนต่อวัน30นาที1ชั่วโมงหรือว่าออกกี่ครั้งต่อสัปดาห์คุณต้องเขียนมาเลยนะครับว่าคุณต้องการแบบไหน พอคุณได้เป้าหมายแล้วนะคุณก็ต้องเลือกอุปกรณ์หรือว่าวิธีการนะครับหรือว่าพาหนะที่ถูกต้องในการไปสู่เป้าหมายที่คุณต้องการ เช่นมีตะปูอยู่เงี้ยแล้วคุณต้องการจะต่อตะปูเข้าไปมีค้อนกับส้อมวางอยู่คุณจะหยิบอะไรเห็นไหมครับถ้าคุณหยิบส้อมมาเมื่อไหร่คุณจะตีตะปูสำเร็จใช่ไหมครับก็เหมือนกันเลยกับการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนะครับถ้าคุณไม่ชอบกินน้ำมันแล้วคุณไปเอาคีโตมาคุณก็เหมือนคุณหยิบส้อมมาตีตะปูใช่ไหมครับคุณอาจจะทำได้แต่สุดท้ายคุณก็จะกลับไปที่รูปร่างเก่าเพราะว่าคุณจริตของคุณหรือว่าความไม่ได้ของคุณอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะชีวิตประจำวันของคุณมันไม่เหมาะกับวิธีเนี้ยคุณก็จะทำมันไม่ได้ตลอดนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องหาเครื่องมือหรืออุปกรณ์นะครับที่ตรงกับเป้าหมายของคุณก็คือกินขนมได้บ้างไหมถ้ากินขนมได้บ้างมีแป้งบ้างเนี่ยมีเบียร์มีเหล้าอย่างเงี้ยคีโตไม่ใช่ทางของคุณแล้วคุณก็ต้องหยิบอย่างอื่นแล้ววิธีไหนล่ะที่สามารถกินแป้งกินเบียร์กินเหล้าได้บ้าง คุณก็ต้องเลือกวิธีนั้นเห็นไหมครับ หรือว่าถ้าคุณอยากจะไปดวงจันทร์อ่ะมีมอไซค์มีเรือมีเครื่องบิน นะครับแล้วก็มียานอวกาศ คุณจะเลือกอะไรล่ะครับในการไปสู่ดวงจันทร์มันก็ต้องยานอวกาศเห็นไหมถ้าคุณมีเป้าหมายชัดเจนแล้วว่าคุณต้องการจะไปที่นั่น ก็เหมือนกับการลดน้ำหนักนี่แหละคุณมีเป้าหมายชัดเจนแล้วว่าคุณหุ่นดีต้องมีชีวิตแบบไหนกินน้ำมันตลอดเลยไหมหรือว่าต้องอดอาหารไหมถ้าต้องอดอาหารด้วย คุณไม่ชอบคุณก็ไม่เหมาะกับ IF ใช่ไหมครับหรือว่าต้องกินน้ำมันเยอะๆคุณไม่เหมาะคุณก็คีโตไม่ใช่แล้วเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปมองอย่างอื่นวิธีไหนที่มันสามารถกินของที่คุณชอบแล้วไปสู่รูปร่างที่ดีของคุณได้ซึ่งสำหรับใครนะครับที่ชอบกินขนมนะครับหรือว่าชอบกินพิซซ่า KFC ชาบูหมูกระทะนะครับ ถ้าไม่รู้จะใช้วิธีไหนนะครับ มาลองวิธีโควต้าของโค้ชได้นะครับ ซึ่งโค้ชจะมีสอนพื้นฐานนะครับ อยู่ในกลุ่มของโค้ชเดี๋ยวโค้ชจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วกัน ก็สามารถเข้าไปเรียนพื้นฐานได้นะครับ เพราะว่าส่วนของโค้ชเนี่ยออกกำลังกายก็ไม่หนักนะครับ วันหนึ่ง30ถึง45 ไม่เกิน 60 นาทีต่อวันนะครับ แล้วก็การกินเนี่ยคือกินได้ทุกอย่างเลย ขอแค่คุณรู้ว่าโควต้าของคุณเนี่ยวันหนึ่งแป้งเท่าไหร่ โปรตีนเท่าไหร่ ไขมันเท่าไหร่ แล้วของอาหารที่คุณอยากกินนะครับ พิซซ่า KFC ชาบูหมูกระทะ นั่นอ่ะมันให้โปรตีนเท่าไหร่ คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่ หรือว่าแป้งเท่าไหร่นะครับ ไขมันเท่าไหร่ แล้วคุณเอาตรงนั้นมาหักกับของคุณแค่นี้นะครับ ถ้าไม่เกินนะคุณจะกินอะไรก็ได้นะครับ คุณก็สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้แล้ว เพียงแต่ว่าขอให้กินของที่มีประโยชน์มากกว่า แต่ถ้าอยากรู้รายละเอียดนะ ก็สามารถเข้าไปเรียนในพื้นฐานนะครับ ได้เลย ตอนนี้นะครับคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว คุณมีอุปกรณ์หรือว่าพาหนะที่จะพาคุณไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจนของคุณแล้ว ขั้นต่อมาก็คือ ป้ายบอกทางนะครับ หรือว่าการตรวจสอบว่าคุณไปถูกทางหรือเปล่านั่นเอง ง่ายๆคือรูปถ่ายครับ อย่าใช้ตัวเลขบนตาชั่ง เพราะว่าตัวเลขบนตาชั่งเนี่ยมันไม่ได้บอกว่ากล้ามเนื้อหรือไขมันอะไรมากกว่ากันนะครับ หรือว่ารูปร่างคุณดีแล้วหรือยัง คุณเคยเห็นไหมบางคนหนัก 80 โล 100 โล แต่ว่าโอ้โหซิกแพคกล้ามเป็นมัด ทำไมอีกคนนึงหนัก 80 100 โลพุงเป็นมัด <laughs> ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขบนตาชั่งนะ มันอยู่ที่ว่ากล้ามเนื้อกับไขมันอะไรมากกว่ากัน ถ้ากล้ามเนื้อคุณมากกว่าไขมัน คุณก็จะรูปร่างดีเท่านั้นเอง เรื่องวิธีวัดผลเนี่ยตัวเลขบนตาชั่งบอกไม่ได้ คุณต้องใช้รูปถ่ายในการวัดผลนะครับ ถ่ายรูปตอนนี้ไว้เลยนะครับ ของวันนี้เลย ก่อนที่คุณจะเริ่มเนี่ย คุณถ่ายรูปตัวเองไว้นะครับ ถ้าใครแบบไม่มีใครถ่ายให้ ก็เอามือถือตั้งพิงผนังนะครับ หรือพิงอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ตั้งถ่ายวิดีโอ แล้วคุณก็ด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลังนะครับ ให้ครบเลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บคุณก็เอาวิดีโอนะมาแคป คุณก็ได้ภาพ before แล้ว คุณก็เก็บทำอัลบั้มไว้ในมือถือเลยนะครับ ว่าเป็น before มันก็คือจุดเริ่มต้นของการไปสู่เป้าหมายที่ชัดเจนของคุณในก่อนหน้านี้ พอคุณมีเป้าหมายแล้วนะครับ คราวนี้ระหว่างทางจะวัดผลยังไงล่ะ ก็ 7 วันนะครับ ขอให้ถ่ายรูปเหมือนตอนเริ่มต้นเนี่ยทุกๆ 7 วัน คุณก็จะได้มีเหมือนเป็นป้ายบอกทางนะครับ เหมือนคุณขับรถจะไปเชียงใหม่อย่างเงี้ย คุณก็จะได้ดูว่าตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรแล้ว ถึงใกล้ถึงเชียงใหม่หรือยัง ลำปาง เฮ้ย ลำพูน ถ้าก็ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม ก็เหมือนกันนะครับ เวลาคุณจะไปสู่เป้าหมายหรือว่ารูปร่างของคุณเนี่ย คุณต้องใช้รูปภาพตัวคุณเองนะครับในการวัดผลทุกๆ 7 วันหรืออาจจะเดือนละครั้งก็ได้ แล้วแต่นะครับ แต่ที่จริงแล้วถ้าคุณทำอย่างถูกวิธีเนี่ย 7 วันเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้แล้วนะครับ ดูอย่างนักเรียนโค้ชเป็นตัวอย่างก็ได้ครับเนี่ยครับ ส่วนใหญ่ถ้าคือทำตามโปรแกรมปุ๊บ 7 วันก็เห็นผลแล้ว ไม่ต้องอดอาหารด้วยนะครับ กินตามใจปากได้บ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าอดกินไม่ได้เลย คราวนี้พอคุณมีป้ายบอกทางแล้ว คุณก็จะได้รู้ไงว่าเฮ้ยอาทิตย์เนี่ยคุณมาถูกทางไหม ถ้าสมมติว่าเฮ้ยอาทิตย์นี้รู้สึกว่าเอวออกพุงออก คุณก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยอาจจะมีอะไรผิดพลาดแล้ว คุณอาจจะแบบเฮ้ยกินหลุดเยอะไปหรือเปล่า กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์มากกว่าอาหารที่มีประโยชน์หรือเปล่า คุณก็จะได้ปรับปรุงตัวเองในอาทิตย์นี้ อาทิตย์ต่อไปก็ถ่ายใหม่ เหมือนว่าคุณก็มีป้ายบอกทางใหม่แล้ว แล้วคุณก็มีภาพในใจแล้วใช่ไหมว่าเป้าหมายที่ชัดเจนของคุณนะรูปร่างเป็นยังไง พอคุณมีรูปร่างที่คุณถ่ายไว้อย่างเงี้ย คุณก็จะได้ดูไปเรื่อยๆไงว่ามันใกล้ถึงเป้าหมายของคุณหรือยังเห็นไหมสำคัญมากๆเลยนะครับ การที่จะทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำเนี่ย มันก็ต้องเห็นผลจริงไหมถ้ามันไม่เห็นผลมันรูปร่างไม่เปลี่ยนเลย ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย คุณก็จะไม่มีแรงบันดาลใจนั่นเอง ซึ่งวิธีนี้นะครับจะทำให้คุณไม่ขาดแรงบันดาลใจเลยในการลงมือทำ และนี่แหละครับก็คือเทคนิคในการแก้ปัญหานะครับขาดแรงบันดาลใจในการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลดน้ำหนักหรือว่าการออกกำลังกาย ก็คือคุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับข้อแรกนะข้อที่2ก็คือคุณต้องเลือกอุปกรณ์หรือว่าวิธีการที่เข้ากับตัวคุณ แล้วก็วิธีสุดท้ายคือมีการวัดผลนะครับว่าคุณเข้าใกล้เป้าหมายของคุณมากแค่ไหน คุณก็จะมีแรงบันดาลใจในการทำต่อไปตลอดนั่นเอง ก็ก่อนจะจบนะครับโค้ชฝากอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องการออกกำลังกายนะครับ ถ้าไปเล่นตามคลิปใน YouTube เนี่ยแล้วมันยากเกินไปเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องเลือกคลิปที่มันเหมาะกับความแข็งแรงของร่างกายเรานะครับ เพราะถ้าเราไปเล่นคลิปที่มันยากเกินไปเราก็จะขาดกำลังใจทำไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็หมดกำลังใจในการทำใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้องหาคลิปที่มันแบบพอดีกับความแข็งแรงของตัวเราเองนะครับ หรือถ้าไม่มีเนี่ยควรจะหาโค้ชนะครับ หรือว่า มีที่ปรึกษาหรือว่ามีคนที่เราสำเร็จแล้วเนี่ยบอกเราว่าควรจะเล่นแบบไหนนะครับ เพราะถ้าเราเล่นอย่างถูกวิธีเนี่ยมันก็จะไม่บาดเจ็บด้วยนั่นเอง ซึ่งในพื้นฐานโค้ชก็จะมีท่าออกกำลังกายเบื้องต้นให้นะครับ เป็นท่าที่แบบเบาเลยนะครับ มีทั้ง bodyweight หรือว่าจะใช้ดัมเบลด้วยก็ได้นะครับ ก็ลองเข้าไปดูกันนะครับ จะได้มีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกาย เพราะว่าถ้าออกแล้วมันหนักไป แถมออกแล้วไม่เห็นผลเนี่ย คุณก็จะไม่อยากทำแล้วคุณออกแล้วมันไม่หนักเกินไป มันเหมาะกับตัวคุณ แล้วก็เห็นผลด้วย คุณก็จะทำมันได้ตลอดนั่นเอง ก็สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้โค้ชฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ที่สำคัญห้ามลืมกดกระดิ่งนะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของโค้ชครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ